พัดลมเนี่ยพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยหรือพัดลมแอร์ก็ตามเนี่ย
ครับครับ
มันสำคัญนะสำคัญมากๆเพราะหลายคนที่ไปรถไป
อืม
heat มาเนี่ยครับ ไปเกิดความร้อนมาเพราะพัดลมไม่ทำงาน
ครับ ผู้ใช้นี่ก็จะไม่ค่อยรู้ว่า ไอ้พัดลมเนี่ยโดยเฉพาะพัดลมแอร์เนี่ยเอ๊ะมันอ่อนลงไหมหรือว่ามันเริ่มจะเสียมันเริ่มจะอะไรยังไงเนี่ย นะฮะ
วันนี้เราสังเกตว่าพัดลมหมุนในระดับนี้ไม่ว่าจะเป็น speed 1 speed 2 speed 3แน่นอนฮะในการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยมันต้องหมุน speed เบาๆเอ๊ะวันนี้ทำไมไม่หมุน ถ้าเป็นคนใช้รถนะฮะ ก็คือจมูกดม หูฟังตาดู ครับถามว่าจมูกดมก็คือดมเพื่อดูกลิ่นไหม้ไหม มีสายไฟตรงไหนที่ไปต่อพัดลมหรือขดลวด ที่มอเตอร์เนี่ยมันไหม้หรือเปล่าอันนั้นจมูกดมนะฮะตาดูก็คือแกนคดไหมใบพัดมีปัญหาไหม เนี่ยครับพอดูมันแกว่งไหมมันอะไรไหม หูฟังก็คือฟังดูที่แบริ่งด้านหัวท้ายครับ มันดังไหมมันหมุนเหมือนล็อกไหม
โลกยานยนต์เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปทุกวัน คนใช้รถก็ต้องเปิดใจยอมรับเทคโนโลยีเพื่อดูแลและใช้งานให้เป็น วันนี้เราไม่รู้ว่าใครจะโทรเข้ามาถามเรื่องรถยนต์กันเรื่องอะไรบ้าง แต่เราพร้อมที่จะมีคำตอบให้คุณ เพราะเราคือ
คู่แข่งมอเตอริ่ง 28 ปี
คุณอนุพงศ์นะฮะ นี่แชทมานะฮะ <coughs> พัดลมหน้าเครื่อง จะทราบได้อย่างไรว่า ทำงาน อะไรเนี่ยทำงานไม่เต็มที่หรือ เริ่มจะเสียแล้วครับ
ความร้อนขึ้นครับ
อ๋อ ความร้อนจะขึ้นนะฮะ
ความร้อนจะขยับขึ้นนะครับ ซึ่ง นะฮะถ้าเผื่อว่าเป็นรถโบราณ นะฮะที่เกวัดความร้อนเป็นเข็มนะฮะ มันก็จะเห็นเลยว่าเอ๊ะแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้ แต่พักนี้มันแปลกๆนะมันขึ้นไปอยู่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็วันนี้คืนดีมันจะขึ้นไปแตะฮีเลย
โอ้โห อย่างนั้นเลยนะฮะ
ก็ต้องเช็คระบบครับ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับก็ถ้าเผื่อว่าเป็นแบบ ไฟฟ้า นะฮะ ก็แสดงว่า มอเตอร์มันหมดแรง ครับ นะฮะ ถ้าเผื่อเป็น ทำงานพร้อมเครื่องยนต์นะครับ ก็ต้องไปตรวจเช็คระบบ ซิลิโคน ที่อัด อัด สั่งการนะฮะให้ พัดลมล็อกให้พัดลมทำงานครับ
อืม
ที่กว่าอุณหภูมิถึง นะฮะ ทางนี้มันจะอัตโนมัตินะฮะมันจะล็อก ให้พัดลมหน้าเครื่องเนี่ยทำงานมันก็จะมีโหลดกับเครื่องยนต์เล็กน้อยครับ พอ
อืม
ความร้อนมันคงที่ลดลงแล้วก็หรือว่าวิ่งความเร็วสูง นะฮะทางไกลนานๆ นะฮะ พัดลมแทบไม่ต้องทำงาน นะฮะ
อืม
ทางตัวพัดลมหน้าเครื่องที่เป็น ต่อมาจาก เครื่องยนต์เนี่ยนะที่อยู่หน้าเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าระบบฟรี นะฮะมันจะหมุนฟรีไม่มีแรงนะ ครับ
อืม
คือไม่ได้ทำงาน พัดลมไฟฟ้าพอ อุณหภูมิของหม้อน้ำ ของลมปะทะมัน เย็นนะฮะเซนเซอร์
อืม
ก็จะสั่งการให้พัดลมไฟฟ้าหยุดการทำงานนะฮะแค่หมุนตามไปเฉย
อืม อืม นะฮะซึ่งถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆอะไรพวกนี้นี่เขาจะแจ้งให้ครับแจ้งมีไฟแจ้งมีอะไรเตือนด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่อะไรเลยครับดูลำบากครับ
ไม่มีดูลำบากด้วย
ว่ามันยังเป็นสัญลักษณ์ เทอร์โมมิเตอร์ นะฮะ
อืม
พอตอนสตาร์ทเครื่องมันก็เป็นสีแปลกๆสีเขียวอะส้มๆเขียวๆนะฮะ
อืม
มันจะเป็นสีฟ้า นะฮะแล้วก็ดับ
อืม อืม
เอามาขึ้นอีกทีเป็นสีออกส้มๆแล้วก็ไฟแดงอันนี้แหละครับเป็นเรื่อง
อืม
ครับสวัสดีครับอาจารย์สองท่านครับวันนี้ขอคุยเรื่องพัดลมฮะเพราะว่า
ครับผม
ครับก็มีประสบการณ์เล็กน้อยฮะครับยังไงถ้าเกิดผมพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ช่วยแย้งด้วยนะครับ ก็คือพัดลมเนี่ยพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยหรือพัดลมแอร์ก็ตามเนี่ย
ครับครับ
มันสำคัญนะสำคัญมากๆเพราะหลายคนที่ไปรถไป
อืม
heat มาเนี่ยครับ ไปเกิดความร้อนมาเพราะพัดลมไม่ทำงาน
ครับ
การตรวจสอบเนี่ยมันมีสองระดับ ก็คือระดับผู้ใช้รถ
อืม
กับระดับช่าง ครับถ้าระดับผู้ใช้รถนี่ก็คือตาดูหูฟังจมูกดม มีกลิ่นไหม้ไหม
นะ ตาดูหูฟังจมูกดมครับ
มีเสียงก๊อกแก๊ก ครับมีเสียงก๊อกแก๊กไหมเอามือขยับดูมีคลอนไหม
ครับ
ก็คงได้แค่นี้ครับ
อืม
ของในระดับผู้ใช้รถแต่ถ้าในระดับช่าง
อืม
ก็คือคุณต้องถอดสายออกมาเลยคือถอดสายออกมาจากชุด control speed พัดลมอะครับ
อืม
ถอดออกมาแล้วใช้
ครับ
อะแดปเตอร์ ป้อนเข้าไป ที่ไฟ 12 โวลต์เนี่ยครับแล้วใช้เครื่องมือวัดรอบ เดี๋ยวนี้เขาจะมีขาย1,000 กว่าบาทฮะ วัดรอบของพัดลมว่าพัดลมนั้นน่ะมันได้รอบไหม อันนั้นอ่ะมันจะยากนิดนึงคือคุณต้องมีเครื่องมือในระดับช่างแล้ว อ่ะแล้วพัดลมเนี่ยมันจะเสียเนี่ยมันจะเสียได้ไม่กี่อย่างหรอกครับ
อืม
หนึ่งแบริ่ง
อืม
ถ้าใช้งานปกตินะฮะแบบสามัญชนใช้นะฮะ หนึ่งแบริ่ง สองแปลงถ่าน ครับ แล้วก็ ตัวขดลวดไหม อันนี้แต่จะเจอยากหน่อยครับ
อืม
ก็ตรงนี้ฮะก็จะสามารถดูได้แล้วถ้าพัดลมมันไม่มีแรงมันเราจะดูได้ไง
อืม
ก็คือ ถ้าเป็นผมนะฮะ ก็จะไปขอดูรถเพื่อนโอ้พัดลมคุณเนี่ยแรงขนาดไหนแต่พัดลมเราทำไมแรงขนาดนี้อะไรนออ่อนขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็สันนิษฐานไว้เลยว่าก็น่าจะต้องซ่อมหน่อย
อืม
นะครับประมาณนั้น ก็เนี่ยเท่าที่ผมทำมา
อืม
<laughs> ก็เป็นแบบนี้บางรุ่นแกะได้นะฮะเปลี่ยนแปลงฐานได้บางรุ่น spot ไว้เลย
อืม
spot ผมก็พยายามมาเจาะเปิดมาดูมาศึกษา นะครับ ไอ้ส่วนใน commutator ที่จะพังเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นโรเตอร์ไอ้ตรงนั้นไว้ว่ากันอีกที
อื ม อืม
ก็ระดับผู้ใช้รถคงทำไม่ได้ก็เป็นช่างแล้วนะครับ ครับก็มีประมาณนี้ครับผม
อืม โอ้ครับเป็นข้อมูลที่โอเคครับใช้ได้เลยนะฮะตรงนี้นะครับและโดยเฉพาะกับผู้ใช้นี่ก็จะไม่ค่อยรู้ว่า ไอ้พัดลมเนี่ยโดยเฉพาะพัดลมแอร์เนี่ยเอ๊ะมันอ่อนลงไหมหรือว่ามันเริ่มจะเสียมันเริ่มจะอะไรยังไงเนี่ย นะฮะ
ครับก็คือผู้ใช้รถเนี่ยก็จะต้องไปคุยคนช่างสังเกตนิดนึงถ้าเป็นอันนี้ขออนุญาตพาดพิงหรือว่าไปตีถ้าเกิดเช้ามาสตาร์ทรถเลยไม่มองอะไรเลยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นคนที่มีความสนใจทางด้านช่างนิดนึง ก็จะเปิดฝากระโปรงตรวจสอบสักสัปดาห์ละ1 ครั้งนะฮะ เปิดฝากระโปรงเดินรอบรถก่อนออกทำงานเนี่ยแล้วสตาร์ทเครื่องเนี่ยครับ
อืม
การสังเกตเนี่ย มีความสำคัญมาก วันนี้เราสังเกตว่าพัดลมหมุนในระดับนี้ไม่ว่าจะเป็น speed 1 speed 2 speed 3แน่นอนฮะในการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยมันต้องหมุน speed เบาๆเอ๊ะวันนี้ทำไมไม่หมุน เนี่ยอย่างผมเจอมากับ BM 318 นะครับวันแรกก็สตาร์ทเนี่ยเปิดแอร์ปุ๊บมันก็จะหมุนเบาๆ
อืม อืม
เอ๊ะแต่พอมาวันต่อมามันไม่หมุน แล้วก็ heat อย่างที่อาจารย์ท่านว่าครับ ก็ผมก็
อืมอืม
จอดแล้วก็ไปซื้อของมาเปลี่ยนก็เท่านั้นเองครับก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตนิดนึง ประมาณนั้นนะครับผม
ครับครับครับคุณรู้มาแล้วนะฮะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
คุณผู้ฟังแนะนำเรื่องเกี่ยวกับพัดลมนะพัดลมหน้าเครื่อง
ครับว่าไงครับ
ครับ ครับแนะนำเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ก็คืออันดับแรกถ้าเป็นคนใช้รถนี่ต้องอะไรนะต้องอะไรนะ
ครับ
ดม
ก็คือเอาผมพูดซ้ำอีกทีนะฮะถ้าเป็นคนใช้รถนะฮะ
ดม
ก็คือจมูกดม หูฟังตาดู ครับถามว่าจมูกดมก็คือดมเพื่อดูกลิ่นไหม้ไหม มีสายไฟตรงไหนที่ไปต่อพัดลมหรือขดลวด ที่มอเตอร์เนี่ยมันไหม้หรือเปล่าอันนั้นจมูกดมนะฮะตาดูก็คือแกนคดไหมใบพัดมีปัญหาไหม เนี่ยครับพอดูมันแกว่งไหมมันอะไรไหม หูฟังก็คือฟังดูที่แบริ่งด้านหัวท้ายครับ มันดังไหมมันหมุนเหมือนล็อกไหม อะไรเนี้ยครับ พัดลมจะมีเสียอยู่3อย่าง ที่เจอบ่อยๆนะครับส่วนอย่างพิเศษก็คือ1อาการก็คือแบริ่ง แตกแล้วก็ทำให้เพลาล็อกหมุนได้ช้าแล้วก็จะเกิดอาการไหม้ตามมา หรือไม่ก็ แปรงถ่านหมด แปรงถ่านหมดนี้ก็จะไม่มีกำลังก็คือพัดลมจะหมุนออดอันนี้ในระดับ ผู้ใช้รถนะครับก็ดูตามนี้ ครับแต่ถ้าระดับช่างเนี่ยก็คือถอดปลั๊กออกมาเลยโดยที่ต้อง ผ่านไอตัวที่เป็นชุดปรับ ความเร็วรอบนะฮะ เพราะว่าในของ BM หรือของ Benz เนี่ยถอดปลั๊กเสร็จเนี่ยมันจะไปต่อที่ชุด control ความเร็วรอบอีกอย่างหนึ่ง แล้วสายเข้ามาเนี่ยจะมีถึง5เส้นก็จะงงนะฮะปกติพัดลมเนี่ยจะมีสายเข้ามาแค่2เส้นก็คือไฟบวกไฟลบแต่นี้มีตั้ง5เส้นอันนั้นเป็นชุด control แล้ว อันนั้นก็ไว้เช็คอีกทีว่า control เนี่ยมีไฟส่งสัญญาณมาอีกทีไหมส่งกระแสไฟมาไหม
อืม
แต่เราก็ดูได้ง่ายๆก็คือ ต่อไฟ 12 โวลต์เนี่ยโดยใช้อะแดปเตอร์นะฮะอย่าใช้แบตเตอรี่เพราะแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่ ไม่เสื่อมเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีก อะแดปเตอร์สัก30 แอมป์กับต่อเข้าไปแล้วใช้เครื่องมือวัดรอบฮะ วัดรอบพัดลมเนี่ยวัด เขาจะมีแถบอันนึงแปะไว้แล้วก็ให้พัดลมหมุนแล้วเราก็เครื่องมือในวัด สมมติว่ามันวัดได้ 3,000 รอบ
อืม
ครับแต่ตามสเปคอะกำหนดไว้ว่า มันควรจะหมุน 3,500 รอบนั่นคือประสิทธิภาพมันตกต่ำแล้วมันเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม
ก็ประมาณนี้ครับผมแหมถ้าเวลาเยอะๆจะละเอียดกว่านี้อันนี้คร่าวๆครับผม
ครับคุณโลหะครับมีอะไรเสริมไหมครับ
ครับก็ขอบคุณครับที่ช่วยให้รายละเอียดช่วยอธิบาย
อืมครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงของคนใช้รถและส่วนมากแล้วมันจะเป็นรถค่อนข้างใหม่
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อืม
นะฮะรถตัวนี้เป็นรถค่อนข้างใหม่
อืม
คือ พอสตาร์ทเครื่องเอาและอันดับแรกเลยครับ นะฮะตื่นเช้าขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จสตาร์ทเครื่องจะไปทำงานนะฮะ ขนาดผมบอกให้รอให้เครื่องยนต์มัน warm สัก20 วิหรือ1 นาทีเขายังไม่รอกันเลย
อืมไปเลย
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปเดินดูอะไรแบบที่คุณว่าเนี่ยไม่มีละนะฮะสำหรับรถยุคปัจจุบัน นะครับ แล้วก็รถยุคปัจจุบันเนี่ย อะไรต่างๆที่จะให้ดูแบบที่ว่านะครับมันก็ไม่มีเหมือนกัน นะฮะโดยเฉพาะเบนซ์บีเอ็มเนี่ยครับ คุณเปิดฝากระโปรงเสร็จคุณจะไม่เห็นอะไรเลยคุณเห็นแต่แผงพลาสติกบางๆๆๆเก็บหมดเลย แม้กระทั่งชุดหม้อลมเบรกอะไรต่างมันยังกั้นข้อก็มีอะไรคุมไว้ <laughs> นะฮะ อันนั้นคือมันใช้ได้รถยุคหนึ่งนะฮะพอรถยุคนี้ไม่มีละนะครับแล้วก็อีกอย่างก็อย่างที่ว่าก็คือ คนเรานะฮะความที่มัน นะฮะ ชีวิตนะฮะมันค่อนข้างที่จะต้องวุ่นวายต้องแข่งขันต้องทุกอย่างต้องรีบร้อน นะฮะเขาก็เลยจะไม่ ได้ทำแบบที่ แนะนำไว้นะครับหรือทำก็ไม่สามารถเห็นได้นะครับแต่รู้อีกทีตอนเกิดอาการ คือดูหน้าปัดอย่างเดียวครับ ก็ขอบคุณมากครับอันนั้นคือใช่แต่สมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วมัน ไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ